สวัสดีค่ะนักเรียนป สอง ของคุณครูอ้อ พบกันอีกแล้วนะคะในวิชาดนตรี วันนี้ครูจะมาสอนในตัวชี้วัดที่ห้า บอกความหมายและความสำคัญของเพลงที่ได้ยิน บทเพลงแต่ละบทเพลงมีความหมายที่แตกต่างกันไป บทเพลงให้ข้อคิดต่างๆที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้บทเพลงมีความสำคัญกับมนุษย์ดังนี้ หนึ่ง ให้ข้อคิดที่นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ สอง สร้างความคิดและจินตนาการให้กับผู้ร้องและผู้ฟัง สาม สร้างความสุขความสุนทรีให้กับผู้ร้องและผู้ฟัง สี่ ช่วยปลุกใจสร้างความสามัคคีให้กับคนในชาติ ห้า ช่วยขัดเกลาจิตใจ หก ช่วยผ่อนคลายความเครียดและความเหน็ดเหนื่อย เพลงปลุกใจ คือเพลงที่สร้างความคึกคักฮึกเหิมเร้าใจ มีจังหวะหนักแน่น เข้มแข็ง ในสมัยอดีตเพลงปลุกใจมักจะใช้ในยามศึกสงคราม เพื่อปลุกใจให้ทหารเกิดความฮึกเหิม รักชาติ และสร้างความสามัคคีให้กับคนในชาติ เพลงปลุกใจที่ครูนำมาเสนอในวันนี้ คือเพลงรักเมืองไทย
รักเมืองไทย ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย รักเมืองไทย ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย เราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทย เราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทย ไม่เคยอ่อนน้อมเราไม่ยอมแพ้ใคร ไม่เคยอ่อนน้อมเราไม่ยอมแพ้ใคร ศัตรูใจกล้ามาแต่ทิศใด ถ้าข่มเหงไทยคงจะได้เห็นดี รักเมืองไทย ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย รัก เมืองไทย ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย เราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทย เราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทย เรารักเพื่อนบ้านเราไม่รานรุกไทย เรารักเพื่อนบ้านเราไม่รานรุกไทย แต่รักษาสิทธิอิสระของไทย ใครทำช้ำใจไทยจะไม่ถอยเลย รักเมืองไทย ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย รักเมืองไทย ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย เราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทย เราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทย ถ้าถูกข่มเหงแล้วไม่เกรงผู้ใด ถ้าถูกข่มเหงแล้วไม่เกรงผู้ใด ดังงูตัวนิดมีพิษเหลือใจ เรารักเมืองไทยยิ่งชีพเราเอ่ย รักเมืองไทย ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย รักเมืองไทย ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย
เพลงสอนใจ เพลงสอนใจมีเนื้อหาที่มีคติสอนใจ ที่สามารถนำคติสอนใจที่อยู่ในเพลงมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ และยังได้รับความสนุกสนานเพลิดเพลินอีกด้วย เพลงสอนใจที่ครูนำมาให้นักเรียนฟังเป็นตัวอย่าง ในวันนี้มีสองเพลง คือเพลง ช่วยกันทำและเพลงข้ามถนน
อย่ามือมองต้องดูข้างหน้า อีกซ้ายและขวาเมื่อเราจะข้ามถนน หากยวดยานหลายก็ต้องอดใจทน อย่าตัดหน้ารถยนต์ทุกทุกคนจงระวังเอ่ยมงแสะมงแสะแสะมง ตะลุมตุมมง มงแซะมงแซะแซะมงตะลุมตุมมง
นักเรียนฟังเพลงข้ามถนนจบแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนได้ข้อคิดอะไรจากเพลงนี้บ้างคะ เพลงข้ามถนน ให้ข้อคิดในการ ระมัดระวังและไม่ประมาทในการข้ามถนนนะคะ
อย่ามือมองต้องดูข้างหน้า อีกซ้ายและขวาเมื่อเราจะข้ามถนน หากยวดยานหลายก็ต้องอดใจทน อย่าตัดหน้า รถยนต์ทุกทุกคนจงระวังเอ่ยมงแซะมงแซะแซะมงตะลุมตุมมง มงแซะมงแซะแซะมงตะลุมตุมมง งานสิ่งใด งานสิ่งใด แม้ใครละเลยทิ้งปล่อยมัวแต่คอยเฝ้าแต่คอยหวังคอยแต่เกี่ยงโยนกลองไม่มีเสร็จไม่มีเสร็จรับรองจำไว้ทุกคนต้องทำงานเราต้องช่วยกัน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 งานสิ่งใด งานสิ่งใด แม้ใครละเลยทิ้งปล่อยมัวแต่คอยเฝ้าแต่คอยหวังคอยแต่เกี่ยงโยนกลองไม่มีเสร็จไม่มีเสร็จรับรองจำไว้ทุกคนต้องทำงานเราต้องช่วยกัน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 
เพลงช่วยกันทำ เป็นเพลงที่สอนให้ รู้จักช่วยเหลือกันและกัน ในการทำงาน งานสิ่งใดก็ตามจะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ก็ต้องได้รับความร่วมมือกันช่วยเหลือกันนะคะ จบแล้ว สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ